สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้เฮามาอยู่หมู่บ้านนี่เนาะ ทานตะวันหยังสักอย่าง บรรยากาศข้างหลัง นันทวัน แม่นบ่ เดี๋ยวสิให้แม่ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ข้างหลังมีสวนมีสระ ต้นไม้ต้นตอก ลมเย็นเย็น มากับพาหนะคู่ใจเนาะ กำแพงบ้านเขา เบิ่งเอา ซุมเจ้า เป็นหมู่บ้านจัดสรรซื่อๆ นั่น ยาวไปพุ้น ราคาหลัก 10 ล้านขึ้น เบิ่งเอา บ้านเมืองกับเจ้า <laughs> จะสึกโง่หลายประธานเอ้ย ณ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมง 20 นาทีเนาะ ก็เอามาปั่นรถปั่นลางคือเก่าพี่น้อง ปั่นออกกำลังกาย พอให้นอนหลับ <laughs> บ่มีหยังหลาย มาหาสูดบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ สิว่ากันเด้อ เลิกงานแล้วก็ออกกำลังกายเล็กๆ น้อยๆ กี้นี่ไปเด็ดผักมา ผักกระเฉด กระเฉดต้น ได้มากำหนึ่ง มาบ่แม่นว่าสิมาถิ่มมาปะซื่อๆ เจ้า มาต้องให้มันได้ประโยชน์ ออกกำลังกาย เด็ดผักเด็ดหญ้ามากิน <laughs> พอได้ผักได้มี กินกับป่นกับแจ่วพี่น้องเอ้ย ดอกแคจักหน่อยก็สิไปเก็บเอา ดอกแคข้างหลัง มีต้นดอกแคนั่นเลยสองข้างทาง เดี๋ยวขาออกไปก่อนสิเก็บจักกำหนึ่ง เก็บจักกำหนึ่งเนาะ พอได้มากินกับป่น ซื้อปลามาป่นมื้ออื่นเช้ากัน ซื้อปลานิลจักโตหนึ่ง พอได้ป่นได้แจ่ว ບັນຍາກາດເຢັນດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຢັນໆ ອາກາດເຢັນໆ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງຂ້າງໜ້າເນາະ ຂ້າງໜ້າມີແຕ່ຕົ້ນດອກແຄທັງນັ້ນເລີຍ ດອກແຄ ດອກແຄຂາວນະ ບໍ່ແມ່ນດອກແຄແບບນັ້ນນະ. ຕົ້ນດອກແຄເຕັມ. ດຽວຊິໄປຫາເກັບ. ນີ້ພໍ່ໃຫຍ່ນີ້ລາວກໍປັ່ນເນາະ ສອງລອບເດ້ລາວມາ ປັ່ນນຳກົ້ນກັນເມື່ອກີ້ນີ້ <laughs> ລາວໄດ້ສອງລອບແລ້ວ. ແຂງແຮງເດີພໍ່ໃຫຍ່ເອີຍ ເບິ່ງຄືໄວລຸ້ນນະ ອາຍຸລາວຫຼາຍປີແລ້ວເດ້ ຢ້ານ 50-60 ປີພຸ້ນບໍ່ຈັກ. ໄປ ດຽວເຮົາຊິໄປເກັບດອກແຄແລ້ວຊິອອກເມືອເລີຍເນາະ ເພາະວ່າມັນໄກເຕີບຢູ່ເດ້ ຈາກນີ້ໄປກໍໄດ້ ໄກຢູ່. ນີ້ແຫຼະພາຫະນະເພື່ອນຄູ່ໃຈ. ນີ້ຄືດອກແຄນະຄັບ ເຮົາຈະເກັບປົ່ນ ລວກກິນກັບປົ່ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີຫຼາຍຢູ່. ຖາມຍາມເມື່ອກີ້ ຍາມເພິ່ນວ່າໃຫ້ເກັບໄດ້ ເຮົາກໍຈະເກັບໄປເລີຍນະຄັບ. ພີ່ເກັບໄດ້ໄໝ? ເກັບໄດ້. ພະຍາຄາຄົກ ນີ້ ຂຶ້ນມາ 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 ຂໍເລກແດ່ເລັວໆ ຂຶ້ນມາ ຂໍເລກແດ່ເລັວໆ. ບໍ່ຂຶ້ນມາຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ວ້າ ເໝາະຂະໜາດໝ່ອງຢູ່ເພິ່ນນີ້. ຂໍເລກຈັກບາດ. ນີ້ມີແຕ່ຕົ້ນໝາກດອກແຄທັງນັ້ນເລີຍແຖວ. ເກັບໄວ້ກ່ອນນະ. ທາງນີ້ຄືຊິບໍ່ມັກກິນກັນດອກເນາະ ຄົນໃນໝູ່ບ້ານ. ດຽວເຮົາຈະໄປເກັບ ຈັກກຳໜຶ່ງໄດ້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ດອກແຄ ໂອ້ ມີສີດອກແຄ ຈຶບ ລາຍຕາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກິນໄດ້ບໍ່ເບື່ອ. ລ້າງດີໆ ອ່ະ ພໍແລ້ວ ໄດ້ກຳໜຶ່ງ. ດອກແຄ ພຸ້ນກໍດອກແຄ ມີແຕ່ຕົ້ນດອກແຄທັງນັ້ນເລີຍ. ຕ້ອງມາຕອນເຊົ້ານະ ມັນຈັ່ງຊິໄດ້ດີໆ. ເຂດຫຍັງ ແນວເຂດທາງເວນຄືນ ຊຶ່ງຈັດທຳເປັນສວນຊົ່ວຄາວ. ອໍ ໄປ ນະ ຊິກັບ นี่ของเซอร์ไพรส์ ดอกแค พอออกมาจากหมู่บ้านมาเห็นป้าลาวนั่งขายนะ นั่งขายดอกแค อันนี้ยอดกระเฉด ยอดผักกระถิน ยอดผักกระเฉดเนาะ ยอดผักกระเฉด นี่ดอกแคที่เฮาเก็บอะ อันนี้ตัวซื้อนี่ ถุงละ 10 บาท พี่น้องเอ้ย มีถุงใหญ่นะ ถุงละ 10 บาทนะเนี่ย ถุงละ 10 บาท ซื้อมาสามถุงเนาะ ให้เด็กน้อย ให้น้องๆ ลูกหลานอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว ถุงหนึ่ง ให้เขาเจ้าแบ่งกันกิน ลูกชายอยู่หั่นแหละ นี่ก็ 10 บาทพี่น้อง ซื้ออยู่รถพุ่มพวง รถขายกับข้าวบ่ได้ ได้ 10 บาทนี่ ขั้นต่ำบ่ต่ำกว่า 50 พุ้นเด้นี่ ยายลาวเพิ่งเก็บหว่างเย็นนี่เนาะ หว่างแลงนี่นะ ก็เลยซื้อเอาสามถุง ถุงละ 10 บาท มีเงินอยู่ 50 บาท ถือเงินไป 50 บาทเนาะ ก็เลยซื้อนำลาว ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ฝากด้วยพี่น้องนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ